สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ GoldAround มีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันก่อนหน้านี้เราได้มีการสรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวราคาทองคำรวมถึงมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในไทยไปให้รับฟังในคลิปแรกแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่ราคา gold spot ยืนเหนือ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ได้แล้ววันนี้ราคาทองไทยเองก็มายืนเหนือ หกหมื่นห้าพัน บาทได้แนวโน้มหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อเพราะราคาทองคำยังคงมีการปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับราคา gold spot ทำ all time high ที่ สี่หมื่นสองพันห้าสิบ ดอลลาร์เรียบร้อยแล้ว สี่พันสามร้อย จะเห็นสัปดาห์นี้เลยหรือไม่พูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีคุณพีระพงศ์ครับ
ครับผมครับ
โอ้ไม่เพียงแค่ทะลุ สี่พันสองร้อย มาแล้วนะคุณพีระพงศ์เช้านี้ สี่พันสองร้อยสี่สิบสอง ดอลลาร์มาแล้ว สี่พันสามร้อย จะถึงเลยไหมครับสัปดาห์นี้
โอ้นะครับผมมองว่านะครับถ้า สี่พันสองร้อยห้าสิบ ไปนะครับ สี่พันสามร้อย ก็ไม่น่าจะยากเกินเอื้อมนะครับเราจะเห็นว่าช่วงนี้เองนะครับตลาดทองคำก็ปรับตัวขึ้น
<laughs> ครับ
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับตาม
อืม
fundamental ที่สนับสนุนทองคำเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับยังเป็นขาขึ้นแล้วยังไม่มีการย่อตัวหรือเสียทรงใน
อืมอืม
time frame เล็กๆเลยนะครับก็ยังมองว่าไปต่อนะครับสำหรับตลาดทองคำครับผม
อืมอืม แล้วคนที่ยังไม่มีสถานะหรือว่าขายไปแล้วจะเข้าอีกทีตรงไหนเดียวคุณพีระพงศ์
ผมต้องบอกว่าคนที่รอเข้าเนี่ยยากจริงนะครับผมช่วงนี้ทำได้แต่เพียงแค่
ครับ
ดี ซี เอ นะครับก็คือ
อืม
ซื้อถัวนะครับซื้อไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะเท่าไหร่นะครับเช่นอาจจะสปลิตซื้อไม้นะครับเล็กๆนะครับผมสักไม้ละบาทไม้ละบาทหรือ
ครับ อืม
ประมาณสักไม้ละสองสลึงก็ได้นะครับหรือทยอยสักหนึ่งร้อย
อืม
สองร้อยตามแพลตฟอร์มอื่นๆนะทำได้หมดเลยนะครับผมก็เป็นการซื้อไล่ตามราคาไปเนาะแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ต้องไปทุ่มทีเดียวแบบหมด
อืม อืม อืม
max ที่ไม้นี้เท่าไหร่
อืม
นะครับเราก็ยังเห็นว่าโอเคมันก็ยังไปต่อนะแต่ว่าวิธีการแบบนี้ก็คือว่ามันก็จะช่วย save ได้กรณีที่เกิดมันเกิดการกลับตัวอย่างแรงนะครับแต่ว่าวันนี้มันยังไม่เห็นหรอกแต่ว่าถ้ามันเกิดมานะครับเราก็อาจจะช่วย
อืมอืมอืม
save ในเรื่องนี้ได้นะครับผมก็ยังแนะนำว่า ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆทยอยซื้อสะสมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าหาจังหวะซื้อไม่ได้จริงก็อย่างที่บอกครับว่าเบรกแนวต้านจิตวิทยาก็
อืมอืม
follow buy ตามนะครับผมง่ายๆเลยนะครับเช่น
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ ไปลุ้น สี่พันสามร้อย สี่พันสามร้อย เบรกก็ลุ้น สี่พันสามร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะ
อืมอืม
จะแนะนำเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่าครับผม
อ๋อแต่ราคาทองไทยเองก็โหดนะคุณวีรพงศ์หกหมื่นห้าเรียบร้อยแล้วโอ้ตอนนี้คือการจะเข้าถัวนี่ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าแบบเออคนที่มีของอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยโอ้โหต้องเติมเงินเข้าไปใหม่เพิ่มเติมนี่โอ้โหก็ก็หนักอยู่เหมือนกันนะคุณวีรพงศ์หกหมื่นห้าต่อบาท
ครับ ครับต้องบอกเลยว่าใช่ครับต้องบอกก่อนเลยว่าทองไทยเนี่ยนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาตามทองโลกเช่นกัน
อืมอืม
นะครับแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาเนี่ยนะครับถึงตุลาเนี่ยนะครับทองขึ้นตลอดทั้งเดือนเลยนะครับกรกฎาบวกห้าร้อยห้าสิบครับสิงหาบวก
อืม อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กันยาบวก
อืม
ห้าพันแปดร้อย ตุลาบวก หกพันเจ็ดร้อย นะครับตอนนี้ทองไทยมีส่วนต่างอยู่ที่ประมาณสัก
<laughs>
สองห หมื่นสองพันเจ็ดร้อย จากจุดต่ำสุดของต้นปีเนี่ย สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืม
และจุดสูงสุดตอนนี้ประมาณ หกหมื่นห้าพัน จะสังเกตเห็นว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวราคาทองไทยจะลงมาให้ซื้อแค่รอบเดียวก็คือรอบเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็เดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือต้นปีนี่แหละที่ยังแนะนำว่าต้นปีเมื่อไหร่ให้เก็บของเนาะนะครับก็จะมีช่วงต้นปีกับกลางปีนะครับเป็นช่วงที่เก็บของเพราะว่าในช่วงของปลายปีเนี่ยน่าจะลานขึ้นต่อตาม
อืม อืม อืม
seasonal ทองคำครับผม
อืม แต่ตอนนี้คือทุกคนที่เฝ้ากลัวกันคือจากการพักฐานเนาะคุณวีพงษ์เนาะไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ใช่ครับใช่
ไม่รู้จะพักฐานลึกแค่ไหน มันต้องมีบ้างนะคุณวีพงษ์ถูกไหมการทุบแรงๆสักรอบนึงอ่ะ
ครับ
แต่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ด้วยปัจจัยอะไรนี่ยังมองไม่เจอเหมือนกันนะ
ใช่ครับต้องบอกกันเลยว่าพักฐานมีโอกาสเกิดไหมมีนะครับผมนะมีการทำ
อืม
overbought ได้ต้องมีการทำ oversold นะครับผม
ครับอืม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 
เป็นเรื่องปกติของตลาดแต่ว่าเพียงแต่ว่าในระยะนี้เนี่ยนะครับมันยังมี fundamental ใหญ่ๆนะครับสนับสนุนอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับหากปัจจัยดังกล่าวเนี่ยมันยังเป็นบวกอยู่นะครับทองมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะต้องลงนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ติดตามในเรื่องของตัว
อืม อืม อืม
government shutdown
อืม
เรื่องเฟดด้วยว่าโอเคนะครับสุดท้ายนะครับหรือการเจรจาการค้านะครับระหว่างจีนอเมริกามันจะจบลงตรงไหนถ้าเกิดว่าเรื่องราวยังคาราคาซังอยู่นะครับเช่นนะครับสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังมีนะครับจีนกับอเมริกายังตีกัน
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม
เฟดนะครับยังเป็นจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยนะครับและรวมไปถึง
ครับ
government shutdown ยังเกิดขึ้นแบบนี้นะครับตรงนี้แหละมันจะเป็นแรงหนุนให้ราคาทองคำไปต่ออยู่แล้วนะครับแต่
อืม อืม
นะครับถ้าเกิดว่ามีข่าวแบบนี้นะครับจีนกับอเมริกาคุยกันดีลกันนะครับหรือยกเลิกการ government shutdown หรือเฟดตัดสินใจไม่ลดดอกเบี้ยอันนี้แหละนะครับมันจะเป็นเหตุสนับสนุนให้เกิดการปรับฐานใหญ่ซึ่งณตอนนี้มันยังไม่มีนะครับสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ
อืมอืม อืม อืม
follow ข่าวไปนะครับผมตราบใดที่ไม่มีข่าวตัวนี้ทองคำก็อาจจะมีการพักฐานสั้นๆนะนะครับอย่างน้อย
อืม
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์แต่ว่านะครับจะเป็นการพักฐานเพื่อไปต่อมากกว่านะครับฉะนั้นในเดือนถึงสองเดือนที่ผ่านมาจะเห็นภาพแบบนี้ตลอดว่า
อืม อืม
ของโลกเองนะครับจะพักฐานอยู่แค่ประมาณวันสองวันนี่แหละแต่สุดท้ายดีขึ้นต่อตลอดเลยนะครับพักฐานไม่นานนะครับสำหรับตัวทองโลกครับ
ใช่ อืมอืม อืม ผมเห็นพักฐานสองวันนี้มีแค่อยู่แค่ช่วงเดียวเองนะคุณวิพงศ์พักฐานแบบ
ครับผม <laughs> ใช่
แล้วก็แบบโอ้ปรับตัวลงน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยไม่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 ได้มีนัยยะแต่แต่เอาเข้าจริงๆนะคุณวิพงศ์ผมว่าปลายเดือนนี้น่าสนใจหลายเรื่องนะก็คือหนึ่งประชุมเฟดถูกปะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ถ้าเฟดอ้างว่าไม่มีตัวเลขอ่าเศรษฐกิจที่สหรัฐประกาศยังชะลอการปรับลดดอกเบี้ยผมว่าตัวนี้คือเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งถูกไหม
เออ อา ใช่ ใช่ครับใช่
แล้วก็สองก็คือการพบปะกับทรัมป์กับสีจิ้นผิงที่เอเปก
อา ใช่ครับ
อ่าถ้าเกิดว่ามีการพบปะกันแล้วดีลการค้ากันลงตัวผมว่าตัวนี้อาจจะเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำเหมือนกันใช่ปะ
อืม อา ใช่ครับใช่แต่ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่านะครับการปรับฐานลงมาเนี่ยเราก็ยังมองว่าเป็นการปรับฐานเพื่อไปต่อนั่นแหละ
อ่าฮะ เพื่อไปต่ออืมอืมอืม
ฉะนั้นการปรับฐานทั้งนี้มองว่าเป็นโอกาสมากกว่าสำหรับใครที่อยากจะรอราคาถูกๆนะครับผมนะฮะที่ยังไม่มีจังหวะในการเข้าซื้อก็อาจจะรอจังหวะนี้ก็ได้นะครับสาย
ใช่ อืมฮึอืม
safe safe นะครับแต่ตอนนี้ต้องสายนะครับความเสี่ยงสูงเขาซื้อไปนะครับผมนะฮะแต่ว่าทุกการซื้อก็ต้องมี
อืม อืม อือฮึ
เอส แอล นะครับแนะนำเสมอนะครับครับผม
อะฮะ โอ้โฮแต่การ แต่การไล่ซื้อนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคุณวีรพงษ์ เพราะว่ามันขึ้นทุกวันเลยอะถูกไหม
อ่าใช่ ใช่ใครจะไปรอซื้อเนี่ยยาก <laughs> ครับ
เออ อืม มัน มัน มันมันคือ มันคือ มัน มันมีจังหวะต้องเติมอย่างเดียวอะ มัน มันไม่ได้มีจังหวะแบบ อะ โอเคพอมันมีสัญญาณจะลงก็คือขายออกไปก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยมารอซื้อ มันไม่มีเลยอะช่วงนี้ก็คือ
อืมใช่
มีสัญญาณเติม เติม เติม เติม
ช่วงนี้ก็คือไม่ต้องคิดอะไรซื้อไปเดี๋ยวก็ขึ้นอะไรแบบเนี้ย
อา อาๆ
ภาพมันจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นต้นต้นเอ่อกันยามาละนะครับ
ครับ อืม คิดอย่างเดียวคุณวีรพงษ์ว่าจะเอาเงินจากไหนมาซื้อ <laughs> ใช่ไหม
ครับ เออนั่นน่ะสิครับ ขาดอย่างเดียวขาด
มันเป็นปัญหาปัญหาตรงเนี้ยปัญหาใหญ่เลยคือ
ครับ
เอ๊ะ จะไปหาเงินจากไหนมาซื้อ เพราะในมือเองของก็เต็มมือหมดแล้ว ยังไม่ได้ปล่อยขายออกไปเลย อย่างเงี้ย ถูกไหมคุณวีรพงษ์
ใช่ใช่ performance ดีมากนะครับปีนี้ทองคำหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ อืม
นะครับผม
อ่า อ่า โอเคมา
นะครับ
มาดูแผนการลงทุน ออสซิแนะนำยังไงดีครับวันนี้
ครับ ก็ยังมองเป็นกรอบเดิมนะครับผมตอนนี้ สี่พันสองร้อยสามสิบสอง ดอลนะครับ
อืม
ตัวราคาทองไทยเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองตอนนี้ก็ต้องไปจับตาดูแนวต้านจากจิตวิทยาใหม่นะครับก็แถวๆประมาณสักตอนนี้เท่าไหร่สี่พันสองร้อยห้าสิบ
ครับ อืม สี่พันสอง
หรือ สี่พันสองร้อยห้าสิบ
อ่าสี่
นะนะครับผมนะก็
มันก็ใกล้แล้วนะสี่พันสองร้อยสิบ
อีก ยี่สิบ กว่าเหรียญหรืออีกประมาณสองร้อย
ครับ
บาท ถ้าเกิดว่าราคาทองไทยนะครับก็ไปเบรกนะครับแถวๆ
อืมอืม
หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย ขึ้นไปได้แบบนี้ก็เปิดทางให้เขาไปเป้าถัดไปครับ
อืม อืม
หกหมื่นหกพัน แบบนี้ครับผมนะฮะส่วนแนวรับก็นะฮะลึกนะครับผมก็ยากนิดหนึ่งก็ต้องบอกก่อนว่ายากแต่ว่าก็เป็นเรื่องไม่ยากที่มันมีการปรับตัวใช่
ครับอืม อืม ลองดูลองดูเผื่อมาอ่าเผื่อมาเท่าไหร่ดี เผื่อมาเท่าไหร่ดี
ก็สี่ สี่พันสองร้อย แนวรับจิตวิทยาเหมือนกันก็คือแนวต้านที่เพิ่งเบรกนั่นแหละหรือถอยหลังไปประมาณสามร้อยหรืออยู่ที่ประมาณสักอ่า
ครับ อืมอืม
หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับผมสำหรับตัวโครงสร้าง
ถ้าหลุดถ้าหลุดลงไปล่ะถ้าหลุดลงไปอีกสักรับหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ก็ยังอีกรับหนึ่งก็ยังมองว่าประมาณสัก สี่พันเก้าสิบ ดอลลาร์ลึกสุดนะนะครับผม
อืม แถว แถวแถวสี่พัน
นะครับ
สี่พันหนึ่งกว่าๆมีไหมครับ
เอ่อผมมองว่ามันจะอยู่แถวๆ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมนะแต่ว่าตรงนั้นเป็นเป้าลึกที่เออจะเสียโครงสร้างขาซื้อขาขึ้นมันจะอยู่แถวๆนั้นนะครับแต่ว่าลึกลับลับลึกๆใกล้ๆเนี่ยก็มองที่
อ๋อโอเค อ่าอ่าอ่าฮะ
สี่พันสองร้อย กับ สี่พัน นะครับเอ่อสอง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับห้าสิบอะไรเงี้ยโซนนี้เก็บได้ไม่ไม่ได้ติดเลยถอยหลังไปอีกสักห้าร้อย
อืม อืมอืมอืม อืม ครับ
หนึ่งพัน เป็นเรื่องปกติสำหรับการปรับฐานของราคาทองในระยะนี้นะครับแล้วก็จะเป็นครับผม
อืม รับรับใหญ่อยู่เท่าไหร่คุณวีรพงษ์ รับใหญ่
รับใหญ่แถวๆ สี่พันเก้าสิบ ที่เอามันแบบเสียทรงเลยอ่ะใช่ตรงเนี้ยนะครับก็เสียทรงเลยก็โอ้โหไกลนะถอยหลังไปประมาณสัก
สี่พันเก้าสิบเนาะ อืมอืมอืม ครับ
หกหมื่นสี่พัน ต่ำกว่า หกหมื่นสี่พัน เสียทรง
อืมอืม
นะครับ
อืมอืม
แต่ตอนนี้โฟกัสรับเล็กๆก่อนก็ได้นะครับตัวสักประมาณ
อืม
สี่พันสองร้อย เนาะ
อืม
นะครับ สี่พันสองร้อย สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับผมสี่พันสองร้อยยี่สิบ
อืม
โอเค
อืม อืม อืมอืม
นะครับผมแล้วก็มีเป้าที่เราต้องลุ้นเนี่ยนะครับก็คือ
อืม
สี่สองห้าศูนย์ นะครับถ้าเบรกผ่านเนี่ยโอเคนะเป้าไปต่อได้เลยนะครับ
ครับ
หกหหมื่นหกพัน
อืม
ตอนนี้ต้องดูเหมือนว่านะครับ
อืม
เป้าที่เรามองไว้นะครับในปลายปีนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย ตอนนี้หลาย ๆ ที่น่าจะ
โอ้ น่าจะขยับหมดแล้วอืม
ได้เป้ากันหมดแล้วนะครับซึ่งเป้า สี่พันห้าร้อย เนี่ยหลาย ๆ ที่ก่อนหน้านี้มองว่าเป็นปีหน้าด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าภาพเนี่ยมันกลับกลับมาเกิดในปีนี้หมดเลยนะตอนนี้
ใช่ๆๆ อือฮึ อืม
สี่พันสองร้อย สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็โอ้ถ้าเกิดว่า fundamental มาแบบนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย ก็อาจจะมาเร็วนะครับ อาจจะไม่ต้องรอถึงปีหน้าก็ได้นะครับผมนะ
ครับอืมๆ
หลาย ๆ ที่ตอนนี้ก็ปักเป้าปีหน้าเป็น ห้าพัน นี่เยอะพอสมควร Bank of America Goldman Sachs นั่นหมายความว่าทองคำปีหน้าน่าจะไม่ต่ำกว่า
อืมๆ ครับ อืม
เจ็ดหมื่น นะครับ ก็
อืม ๆ ๆ
<laughs> ถ้าใครเป็นสายกลางยาวอะครับผมนะ ถ้าเราท่านมองเป้า เจ็ดหมื่น นะครับ ซื้อทองตอนนี้ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ถูกต้อง
ใช่ครับ
แต่ปัญหาคือจะเอาเงินจากไหนมาซื้อก่อนแค่นั้นแหละ <laughs>
ใช่ใช่ใช่บางคนก็อาจจะหมดไม้ถัวในการซื้อแล้วนะครับซื้อมาทุกราคาเลยนะครับผม
อืมถูกต้องอือฮึ ถูกต้องคุณพีระพงศ์ เพราะมัน มันไล่มา ผมจำได้มันไล่มาตั้งแต่ สี่หมื่นแปดพันถูกไหม
ครับ
สี่หมื่นแปดพัน ห้าหมื่น ห้าหมื่นสองพัน ผมมันไล่มาทุกราคาเลยอะ ถูกไหมคุณพีระพงศ์ มันยังไม่ได้ย่อมาให้
ใช่ใช่
take profit เลยอะ ถูกไหม
ครับ
อือฮึ
อย่าลืมว่าปลายปี
โอ้ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
Fundamental ลดดอกเบี้ยสองครั้งเนาะแล้วก็ปีหน้าโอ้โหเด็กคุณทรัมป์เตรียมเข้ารับตำแหน่งนะครับ
อา ครับ Physical Gold อีกเนาะ Physical Gold ฝั่งจีน
สมาชิกเฟด <laughs>
ฝั่งอินเดียอีกนะ
ใช่ โอ้โห กลุ่ม บิ๊กกระแส de-dollarization เข้ามา
อา อา ครับ
โอ้โห นะฮะการไปอีกไกลใช่ครับมองว่า
มีแต่ปัจจัยหนุนทั้งนั้นนะ แต่ก็ระวัง ระวังเรื่องพักฐานเหมือนกันนะคุณพีระพงศ์ จะ จะไล่ซื้อกันอย่างสนุกสนานก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ
ครับ
ถูกไหมคุณพีระพงศ์ ก็ต้องมีการเผื่อการพักฐานสักหน่อยแล้วกันเนาะคุณ
สายสั้นๆเนาะ มีจุดเอส
อา
แอล ไว้เป็นดีเนาะนะครับ
ครับผม โอเค ขอบพระคุณครับคุณพีระพงศ์ครับ
นะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์ วิริยะนุเคราะห์ นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ ซึ่งคุณพีระพงศ์มองแล้วครับว่าราคาทองคำเองมีการปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ ได้แรงหนุนมากมายเลยนะครับ ทั้งเรื่องของ ยู เอส Government Shutdown เรื่องของสงครามการค้าที่แลดูกลับมาจะมาร้อนแรงนะครับ แล้วก็ถึงเรื่องของเฟดลดดอกเบี้ยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปัญหาเหล่านี้ถูกคลี่คลายลงไปนะครับ ปัญหา Government Shutdown ตกลงกันได้ หรือว่าสงครามการค้าการพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับสีจิ้นผิงที่เอเปกในช่วงปลายเดือนถ้าเกิดมีการเจรจาพูดคุยตกลงกันได้ ตรงนี้อาจจะทำให้ราคาทองคำพักฐานแรงได้นะครับ เช่นเดียวกับเรื่องของเฟดด้วยนะครับ ถ้าเฟดไม่ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มีปัญหาแน่นอนนะครับ ต้องมาติดตามนะครับ ช่วงปลายเดือนนะครับ น่าจะได้เห็นผลหลายๆอย่างนะครับ ว่าจะมีทิศทางจะไปยังไงต่อ ถ้าทุกอย่างยังคงเดิม เชื่อว่าราคาทองคำก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อนะครับ การลงทุนช่วงนี้ถ้าราคาสูงมากเกินไปคุณวีพงศ์ก็แนะนำว่าให้ ดี ซี เอ นะครับ ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเต็มหน่วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อเต็ม ห้าบาท สิบบาทนะครับ อาจจะทยอยเก็บครั้งละ หนึ่ง บาท หรือว่าครึ่งสลึงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเฉลี่ยต้นทุนเอา เพราะว่าราคาทองคำเองก็ถือว่าสูงขึ้นมามากนะครับ ส่วนราคา gold spot ก็รอจุดแนวรับสำคัญต่างๆนะครับ ถ้าลงมาไม่จะเป็นเรื่องของแนวรับทางจิตวิทยาเอง ซึ่งที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าราคาทองคำเองก็มีการย่อตัวลงมาให้ซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอถึงจุดนั้นเองนักลงทุนต้องพิจารณาดูแล้วครับว่าจะเข้าซื้อ buy on dip หรือไม่นะครับ นี่คือข้อมูลที่โกเราหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ